โอ้ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆนะครับผม ก็ ยังไม่ไปไหนนะครับ เนื่องจากฝนตกครับ ฝนตกเมื่อวานก็ตก หยุดไม่พอถึงชั่วโมงก็ตกอีกแล้วครับ นี่ ก็ยังอยู่กับ ศักดิ์สิทธิ์ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับผม ใครต้องการ อยากได้แมคโครครับ โอ้ ไม่ออกจากห้องเลยเนาะ อาบน้ำยังนี่
อะไร
อาบน้ำ
ผมทำงานอยู่เห็นไหมเนี่ย
อะ
ผมทำงานอยู่
ทำงานอะไร <laughs> เออ
ตื่นเช้ามาก็ถือแต่โทรศัพท์เลยเนาะ
นี่อีกแล้วอีกแล้ว <laughs> อีกแล้ว
ที่นอนไม่ยอมพับนะ พับที่นอนหน่อยดิ
โอ้โห เขาก็เปิดทีวีได้แล้ว โอ้ นี่ครับน้ำไม่ยอมอาบครับตอนเย็นก็ไม่อาบตอนเช้าก็ไม่อาบ เมื่อกี้ก็เข้าไปหยอกครับอ่ะนี่เบอร์โทรนะครับผม ศักดิ์สิทธิ์ทรานส์ฟอร์เมอร์ครับ นี่ แมคโคร เก่านอกนะครับผม มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ PC 20 PC 60 โกเบโคมาสุแคท มาเลือกเอาเลยครับ อันนี้ก็ ขายไป ยังไม่ได้เอาเข้ามาอีกครับนี่ มีถึงรุ่นนี้เลยเนี่ย แทรกเตอร์ก็มีครับ แทรกเตอร์ D2 D20A ฝนตกครับ ช่วงนี้ยังขยับตัวไม่ได้เลย ฝนมันตก เราจะออกไปก็ ขึ้นแมคโครไม่ได้ ส่วนแคท 312B นี้ยังโสดนะครับ แต่สภาพสวยมากเลย ลองดูแล้ว control นิ่ม นิ่มขับสบาย ใบแท็ก50ครับโอ้สวยเลย แจ๋วเลยครับ อยู่ที่องครักษ์ครับผมคลอง 16นะ เลี้ยวเข้ามาประมาณ1 กิโลนะครับ มาก็จะมาเห็นแมคโครจอด โอ้ฝนตกหนักเลยสงสัยว่าตกทุกภาคหรือเปล่าหรือแบบไหนเนี่ย เนื่องจากที่เราไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะว่า อะไรเขาเรียกถุงลมเนาะ ถุงลมหัวเก๋งมันแตกนะครับ เราก็เลย เมื่อวานก็ไป ที่ เมืองใหม่ เชียงกงวังน้อย เราไปซื้อ หม้อลมมาใส่ใหม่ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองดูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็ ว่าจะออกเดินทางแต่ก็ ฝนตก แล้วก็ยังเช้าอยู่ หรือว่าเราต้องไปส่งแมคโครคันน้อยนี่ด้วยนี่คันเล็กที่จอดอยู่เนี่ย เจ้าโกเบเนี่ย ไปส่งวัดโพธาราม โอ้ฝนตก โอ้ ภาคไหนจังหวัดไหนตกบ้างครับ แต่ที่นี่ตกหนักมาก น้ำนี่ไหลแบบเต็มคลองเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ฝนมันส่งไง ส่ง เพราะมันเหลือเวลาอีกเดือนเดียวนะ เหลือเวลาอีกเดือนเดียว ข้าวนาปีอ่ะ มันแบบ โอ้ เสียง นี่ถ้าตกขนาดนี้ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่ท่วมแน่นอน โอ้ ตกแรงจริงๆ โอ้ ขาวโพลนเลยครับ โอ้ ฝนตกมากเลย เอา ครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ